ใช่
ยัง
เปิดแล้ว
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาดู capacitor หรือว่าคอนเดนเซอร์นะฮะ capacitor หรือว่าคอนเดนเซอร์นะฮะ เราจะมาดูว่าวิธีการดูยังไงว่าเสียหรือดีครับผม เราต้องเอามิเตอร์นี้ฮะ ปรับไปย่าน F นะฮะนะฮะย่าน F นะฮะปรับไปย่าน F นะฮะ ปรับไปย่าน F เราต้องดูว่า อ่าตอนนี้เราปรับไปที่ ยี่สิบ F นะฮะ ยี่สิบ F ครับผม เราจะมาดูว่า ดีหรือเสียยังไง เดี๋ยวนะคอยดูนะฮะ อืม อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ของฮิตาชินี่ของใหม่นะฮะ นี่ของใหม่ ของฮิตาชินะฮะ นี่ นี่ข้างเขาจะระบุว่าที่ที่ซอง เขาจะระบุว่า อันนี้แปดไมโครฟาราดหรือแปด ยู เอฟ นะฮะนะฮะ เราจะมาวัดดู บางครั้งเรา มอเตอร์ไม่หมุนอะเราสันนิษฐานไม่ได้ว่ามันดีหรือเสียเราต้องวัดครับผมยกเว้นเราจะเห็นมันระเบิดเงี้ยค่อยเปลี่ยนถ้าเผื่อว่ามันไม่ระเบิดนะมันสภาพดีๆเงี้ย เราต้องวัดดูก่อนนะฮะว่ามันดีหรือเสียอ่านี่เราจะวัดฮะค่าของมันคือแปด ยู เอฟ นะฮะ วัดดูฮะมันจะขึ้นกี่ ยู เอฟ นี่ฮะเห็นไหมมันจะขึ้นแปดกว่าฮะ แปดจุดแปดหก ฮะ ถ้าต่ำกว่าแปดไม่ได้นะฮะถ้าต่ำกว่าแปดเนี่ยคือ ชำรุดแล้วครับผมมันต้องแปดขึ้นไปนะฮะ ครับผมอันนี้แปด ยู เอฟ นะค่าแปด ยู เอฟ จะวัดได้ แปดจุด แปด เจ็ดแปดแปด ประมาณนี้ครับผม นะฮะมันแล้วแต่ฮะบางบางตัวก็วัดได้ แปดจุดหก แปดจุดห้า แล้วแต่แต่มันต้องเกินแปดนะฮะ อ่า อันนี้ของฮิตาชินะฮะ ต่อไป อันนี้ของมิซู ของมิซู มิซูข้างเขาคือ นี่อ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้ หก ยู เอฟ นะฮะนี่ หก ยู เอฟ ของมิซูนะ เราจะวัดของมิซู แล้วของมิซูจะได้เท่าไหร่ ค่าของเขาคือ หก ยู เอฟ วัดแล้วจะได้ หกจุดหกห้า หกจุดหกเจ็ด เนี่ยหก ห้า หก หก เจ็ด เนี่ย ประมาณ หกจุดหก ครับผมง่ายๆประมาณ หกจุดหก สภาพดีๆนะ ถ้าค่าหกหรือต่ำกว่าหกเนี่ยคือไม่ไม่ไม่ควรใช้แล้วครับผมถ้าค่าต่ำกว่านะ ถ้าถ้าค่าต่ำกว่าหกเนี่ยเตรียมโยนทิ้งได้แล้วฮะมันใช้ไม่ได้แล้วถ้าค่าต่ำกว่าหกครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะดูของทั่วๆไปตอนนี้ อันนี้ของเราลองสองตัวแล้วของฮิตาชิกับของมิซูนะฮะ อันนี้จะลองของทั่วไป อันนี้ ค่า ยี่สิบ ไมโครนะฮะ ค่า ยี่สิบ ไมโคร อ่ะ เราจะวัดได้ วัดเราจะได้เท่าไหร่ ค่า ยี่สิบ ไมโคร นี่ของทั่วไปนะฮะ ของทั่วไปจะวัดได้ อ๋อ เราปรับที่ ยี่สิบ ค่า ยี่สิบ เราปรับ ยี่สิบ ไม่ได้นะฮะ ต้องปรับมากกว่านะฮะแต่ค่า ยี่สิบ ต้องปรับมากกว่า ยี่สิบ ครับผม จะได้ นี่ให้นะ ค่า ยี่สิบ ได้ถึง ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เลยฮะ ยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เลยค่าตัวนี้ครับผมเนี่ย นี่ของทั่วไปนะ ค่า ยี่สิบ ได้ ยี่สิบแปด มันจะมีค่าบวกค่าลบครับผม บวกลบ